ใครจะเติมเกม Miraibo Go นะครับ แนะนำเติมกับร้าน Easy Card นะครับ ถูกกว่าสะดวกปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ ใครสนใจก็สแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับสามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มาเดนส์นะผมมาเดนส์ gaming เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาเล่นกันต่อกันกับ Miraibo Go นะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิคกันต่ออีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ คือต้องบอกว่าเกมเปิดมาได้สักประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เกมก็มีอัปเดตเข้ามามากมายนะครับ ที่จะมาแก้บั๊กแล้วก็เรื่องของ PC ก็ตามเดี๋ยววันนี้ผมจะมีเทคนิคแนะนำในเรื่องของการตีบอสนะครับ ว่าการจะล่าบอสเนี่ยควรจะทำยังไงสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้เล่นที่เล่นอยู่แล้วด้วย เพื่อที่ว่าจะได้เล่นกันอย่างง่ายมากขึ้นนะครับ ไปก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตแนะนำ LDPlayer นะครับโปรแกรมจำลองในการเล่นเกมบน PC เช่นเคยนะครับผมใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองในการเล่นเกมบน PC นะครับสามารถโหลด LDPlayer มาได้นะครับติดตั้งแล้วก็สามารถโหลดเกมมือถือใดๆก็ตาม Miraibo Go AFK Journey เกมอะไรก็ตามสามารถเล่นผ่าน LDPlayer ได้เช่นเดียวกันนะครับลิงก์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนใครสนใจก็กดโหลดได้เลยนะครับผม มาครับทุกคนก็คือก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะเริ่มกันเนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยว่า มารับสมัครคนเข้ากิลด์ด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกิลด์ของผมนะครับ ตอนนี้ก็คือจะเป็นการซื้อแบบ 24 คนให้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟกิลด์นะครับ ตอนนี้เซิร์ฟกิลด์มีอยู่ทั้งหมด 8 คนเรียบร้อยนะครับ มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เล่นกันอยู่ในเซิร์ฟกิลด์มากมายนะครับ แล้วก็มีพี่ๆ น้องๆ หลายท่านเนี่ยเขาทำข้อมูลมาแชร์กันเยอะมากครับใน Discord เนี่ยมี Discord กิลด์ด้วย ก็ถ้าใครสนใจจะเล่นเซิร์ฟกิลด์นะ คือต้องบอกว่าเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะเป็นคนดูแลเอง จะพยายามไม่ให้มีเกรียน ไม่ให้มีคน จะไม่มีคนนอกเลยแน่นอน ก็คือจะมีแต่คนที่คัดมาเป็น member ช่องนั่นเอง ก็ต้อง ดูแลการช่วยเหลือกันนั่นเองนะครับ ใครที่สนใจจะเข้าร่วมเซิร์ฟกิลด์ด้วย ตอนนี้ยังว่างอยู่อีก 16 ที่นะครับ คือถ้าเต็มแล้วก็เต็มเลยนะ มาก่อนได้ก่อน อีก 16 ที่เท่านั้น ใครสนใจนะครับก็กดสมัคร Membership ตามต้นคลิปได้เลยนะครับ ที่เข้าไปที่YouTube ช่องผมเนาะ มันก็จะมีให้ว่ากดเข้าร่วม กดเข้าร่วม กดคลิกเข้าไปเลย แล้วก็ เป็น 80 บาทก็ได้นะครับ แค่ 80 บาทเท่านั้นนะครับ จริงๆอ่ะราคาเซิร์ฟแม่งแพงนะ 2,500 เนี่ย ไม่เป็นไร คืออยากให้มาเล่นด้วยกันด้วย เพราะว่าได้แชร์กันช่วยกันเหลือกันนะครับ เพราะว่ามีน้องๆหลายคนเล่นกันอยู่ก็ดูสนุกสนานดีนะครับ เดี๋ยวถ้าคนเยอะก็จะมีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะครับ ดังนั้นก็กดเข้าร่วมเป็นmember ช่อง แล้วก็กดเข้า Discord มา แล้วเดี๋ยวพูดคุยกันใน Discord ได้ ถ้าใครสนใจจะมาเล่นเซิร์ฟกิลนะครับ อีก 16 ที่เท่านั้นนะครับผมอย่าลืมนะ รีบมากันด้วยนะครับ เพราะว่านี่คนนี้โคตรโหดเลย เลเวลตั้งจะ 50 กว่าละ แล้วก็จริงๆมีหลายท่านนะครับ ที่ในเซิร์ฟผมเอ้ยคนนี้ 52 นี่หว่าอันนี้คนนี้ก็เล่น นะครับก็มาวันนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เรามาดูการเทคนิคของเรานะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของจะเล่นเซิร์ฟกิลเหมือนเดิมนะเนี่ย คือเราหนึ่งนะ พอเข้าเกมทีไรนะจอแม่งจะเล็กทุกทีเลยเดี๋ยวผมปรับใหญ่ให้ปึ๊บ อ่ะ คือ PC เนี่ย มันมีให้ปรับเป็นแบบเต็มจอแล้วนะครับ ก็ปรับกันได้นะใน setting แต่ว่าพอดีผมไม่ได้ปรับ คือถ้าปรับเนี่ยมันต้องปรับ resolution ด้วยถ้าเกิดว่าใครที่จอใหญ่พอดีผมเล่นผ่านจอทีวีแล้วมันใหญ่เกิน resolution มันไม่พอ ผมเลยต้องใช้วิธีเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้ใช้อันเดิมนะ ถ้าเกิดจะอัด มา ทีนี้วิธีการตีบอสเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าตีบอสให้ง่ายที่สุดทำยังไง คือให้ดูก่อนว่าตอนนี้ คือการเล่นเกมนี้นะครับ ระยะยาวเนี่ยมันคือการ ฟักไข่ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าผมเล่น Palworld มาค่อนข้างไปไกลแล้ว จนถึงระดับการฟักไข่แล้วก็หาระยะยาวคือการฟักไข่แล้วก็หานิสัยเทพ หาตัวละครเทพๆเนี่ยน้องๆเทพๆทั้งหลายนะครับ เกมนี้น้องเทพๆเยอะมากแล้วก็ตัวละครเยอะมากเลย ซึ่งหลักๆมันคล้ายๆ Palworld เลยนะครับแทบจะมันเหมือนกันเป็นได้แรงบันดาลใจจาก Palworld นั่นเองนะครับ <laughs> มาทีนี้การล่าบอสเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำเลยนะครับก็คือ 1 สิ่งที่ทุกคนต้องมีนั่นก็คือ โอ้วาร์ปทีไรก็จอเล็กทุกทีไม่เป็นไรนะทุกคนก็ทำใจกันนิดนึงนะครับเพราะว่า มันเป็นอย่างนี้อ่ะสิ่งทุกคนต้องมีเลยคือน้อนนะครับน้อนตัวไหนนะครับที่ใช้ในการล่าบอสได้ดีคือต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการล่าบอสหรือการเก็บเลเวลเนี่ยน้องที่ดีที่สุดก็คือตอนนี้นะครับ ตัวนี้เลยตัวเดียวกับ Palworld เลยครับก็คือน้องหนูกระโดดน้อง Blaze Hop นะครับไม่รู้ภาษาไทยชื่ออะไรน้องหนูกระโดดมั้ง Blaze Hop เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆในการ เอาไว้ใช้ตีบอสและเก็บเลเวลนะครับเพราะว่าน้องมี skill คือเราต้องมีตัวนี้ก่อนหลังจากมีตัวนี้เราต้องไปทำอาวุธน้องนี่อาวุธน้องก็คืออยู่ที่เลเวลเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับทุกคน มาเดี๋ยวพาไปจับด้วยแล้วเดี๋ยวไปโชว์เทคนิคกันว่าตีบอสเนี่ยทำยังไง Blaze Hop Blaze Hop แล้วก็มันไม่ได้มีแค่นี้มีเทคนิคอย่างอื่นอีกก็คืออย่างเช่นการอัพตัวน้องนะครับเดี๋ยวผมให้ดู แป๊บนึงนะ Blaze Hop มันอยู่เวลอะไรวะนี่ คือ Blaze Hop Level 8 Level 8 จะปลดเทคโนโลยีสิ่งนี้นะครับให้ทุกคนปลดมาเลยนี่ Blaze Hop ปลดอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปสร้างที่เดิมนะครับที่ในการสร้างของMira Workbench อยู่ไหน นี่ level 8 เหมือนกันไอ้ level 7 level 7 ปลดโต๊ะ craft ของ สัตว์เลี้ยงโต๊ะ craft ของมิรานั่นเองครับของพวกมอนทั้งหลาย พอปลดเลเวล7ปุ๊บให้สร้างโต๊ะนี้ขึ้นมาแล้วก็เลเวล8ให้ปลดอาวุธปืนนี้แล้วไปสร้างปืนนี้ออกมานะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูมันจะเป็นอย่างนี้เลยไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับนี่นะโต๊ะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ มันจะเป็นโต๊ะสีชมพูนี้ก็คือโต๊ะ Mira Equipment Table โต๊ะอุปกรณ์ของมิรานะครับแล้วเราก็ปลดไอ้ปืนของ Blaze Hop มาก็คือนี้ Blaze Hop SMG แค่นี้เลยถัดไปเดี๋ยวเราไปจับตัวน้องหนูกระโดดกัน ก็คือน้อง Blaze Hop น้อง Blaze Hop อยู่ที่ไหนนะครับ จริงๆเนี่ยหลังจากที่patch อัปเดตมาล่าสุดเนี่ยดีขึ้นเพราะว่า อ้าว เชี่ย กดดูไม่ได้แล้วเหรอ <laughs> มันบั๊กว่ะทุกคน คือจริงๆมันกดดูได้นะ เกมมันบั๊กเนี่ย เกมมันบั๊กเนี่ย มันกดดูได้ว่าตัวน้องอยู่ที่ไหนอะนะครับ จริงๆมันกดดูได้นะ แต่เหมือนมันจะบั๊กอีกแล้วว่ะ เซ็งเป็ดว่ะ นี่กดดูนี้ได้ กดมาดูที่ Pokédex นะ เข้ามาที่ Pokédex นะครับ เนี่ย Pokédex ตรง Archive นะครับ แล้วก็มาดูที่น้อง Blaze Hop แล้วก็นี่เลย คือแค่เราเคยเดินผ่านหรือเคยเจอ1ตัวเนี่ย เราสามารถที่จะกดดูได้ ตรงนี้ ตรงอันที่4นะครับ เนี่ยอันที่4อันนี้ กดเข้ามาดูเนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีม่วงๆ ตรงม่วงๆเข้มเนี่ยจะมีเยอะ ซึ่งที่แนะนำจะให้จับเลยคือตรงนี้นะครับ เล็งกันดีนะ ตรงนี้กับตรงนี้ ดังนั้นใครที่เกิดมาเนี่ยให้แนะนำให้เกิดตรง Lakeside ตรงนี้ หรือไม่ก็เกิดตรงนี้ได้ หรือไม่ก็เกิดตรงเนี้ย มันจะใกล้เนี่ย เราก็เดินมาปุ๊บเดี๋ยวถึงเลย เดี๋ยวผมจะพาไปจับกันเลย เดี๋ยวไปตรงนี้นะ ไป warp ไป warp ไป เพราะว่าต้องบอกว่าต้องจับเยอะนะ จับตัวเดียวไม่พอ จับตัวเดียวไม่พอเลย ต้องจับเยอะนะครับ เพราะว่าหลังจากเราที่จับมาแล้วเนี่ยต้องหานิสัยที่ดี เพราะว่าน้อง Blaze Hop เนี่ยจะใช้ในการตีบอสระยะยาวเลย อันนี้บ้านคนในกิลด์ผมเองเห็นไหม <laughs> คืออย่างที่บอกนะ มาเล่นด้วยกันได้เนี่ย เจอบ้านเพื่อนๆพี่น้องแบบนี้เลยเนี่ย เฮ้ย คนนี้เขาเล่นเหมือนผมครับ ก็คือสร้างกล่องไว้เยอะ <laughs> เพราะว่าผมก็สร้างกล่องไว้เยอะเหมือนกัน เอาไว้เก็บของ ไป เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมกิลด์กันด้วยนะ อย่างเช่นไปล่าบอสกิลด์หรือไม่ก็ทำอีเวนต์อะไรดีวิ่งแข่ง <laughs> ซ่อนหาอะไรอย่างเงี้ยไหม <laughs> เดี๋ยวค่อยไว้หาอะไรเล่นกันนะ เพราะว่าตอนนี้พอดีตอนนี้ผมก็ค่อนข้างยุ่ง แต่ว่าน้องๆในกิลด์เขาก็ช่วยเหลือกันดีมากครับ มีทั้งหมด 7-8 คนขอบคุณมาก แล้วก็เทคนิคเนี่ย อย่างเช่นเทคนิคอันนี้เนี่ย น้องก็มีคนแนะนำมาให้นะครับ มีหลายคนที่เขาก็แนะนำกันมา มีหลายอย่างเลยนะ เป็นข้อมูลที่ดีมาก ต้องขอบคุณทุกคนในกิลด์ด้วยนะครับ กิลด์ที่ดี มา นี่เดี๋ยวผมพามาดูก็คือ warp มาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้กับตรงนี้จะเยอะ เพราะว่าไอ้น้อง Blaze Hop เนี่ยต้องบอกว่ามันอยู่ในดงเพื่อน ซึ่งไม่ได้เจอแบบเป็นฝูงอะนะเห็นไหมอย่างไอ้ Salamander ไฟเนี่ยเจอเป็นฝูงเลย แต่ว่า Blaze Hop เนี่ยไอ้ตัวหนูกระโดดเนี่ย นี่ เนี่ยเห็นไหมอันนี้จิ้งเหลนจิ้งเหลนเนี่ย Blaze Hop มีแค่ตัวเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย ให้ทำแบบนี้เลยนะ ขี่แล้วก็เทคนิคในการจับม่อนให้ดีก็คือให้ปาตูดนะครับ ให้ใช้ skill ย่องปาตูดกันด้วย <laughs> นะ น้องมันอยู่แถวเขานี้สูงสูงเนี่ยเยอะเหมือนกัน ให้ลองหาวิ่งหาดูนะ เทคนิคนะฮะอย่าลืมนะก่อนอื่นเลยนะเพื่อนๆอ้าวได้2ตัว เพื่อนๆต้องไปดูคลิปที่ผมทำเรื่องของการเทคนิคการเก็บเลเวลไวกับเทคนิคของการหาสัตว์ขี่ จะได้มีสัตว์ขี่แล้วก็มาปาน้องเลย ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเดินสู้ เพราะว่าถ้าเดินสู้เนี่ยมันจะนานนะครับ เนี่ยถ้าน้องดื้อก็ตีน้องนิดเดียวพออย่าไปตีแรงเดี๋ยวน้องตาย น้องมันอ่อนแอ แล้วแต่เลเวลด้วยนะถ้าเพื่อนๆเลเวลน้อยอยู่ก็น่าตีได้อยู่ จริงๆเนี่ยผมจับครบ10ตัวแล้วนะแต่ว่าผมต้องการเยอะกว่า10ตัวครับต้องบอกเลยว่าต้องการเยอะกว่า10ตัวมากๆเพราะว่าจะมีสิ่งที่เรียกว่าการอัพดาวเดี๋ยววันนี้เราไปดูเรื่องการอัพดาวกันด้วยเลยดีกว่านะครับเอาทีเดียวเลยเนาะ เอาทีเดียวเลยเอาทีเดียวเลย เดี๋ยวเอาทีเดียวเลยเดี๋ยวผมพาไปดู คลิปนี้ก็อาจจะยาวกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยนะครับผม เนี่ยน้องอยู่แถวนี้นะให้ดูทีนึงก็คือละแวกเนี่ยตรงเนี้ย warp มานี่แล้วก็ขึ้นนี่นะครับแล้วก็มาตรงนี้ให้ warp มาที่นี่นะ Riptide Canyon นะครับผมก็คืออยู่ตรงเนี้ยทะเลอยู่นี่ บอสมังกรน้ำอยู่นี่ดูกันเอาเองนะครับผมไป ก็ให้รีบจับมาตุนมาเยอะเพราะว่าใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมยัน end game เลย นะเป็นตัวละครที่ใช้ดีมากๆและหาง่ายตั้งแต่เลเวล8เลเวล8ปลดอาวุธใช้ได้คือถ้าน้องยังไม่ปลดอาวุธยังใช้งานได้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าโดยส่วนตัวน้องมันไม่ได้หวือหวาไม่ได้ skill โหดอลังการงานสร้าง นะครับเผลอๆเนี่ยใช้ดีกว่าพวกบอสบางตัวอีกนะจะบอกให้ ตรงนี้เลยเขตน้องละ ถ้าเลยเขตน้องเนี่ยมันจะไม่เจอละน้องมันจะอยู่แถวๆนี้นะเนี่ย เดี๋ยวผมขอจับอีกสักตัวเดี๋ยววิ่งขึ้นแล้วพอละเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ทุกคนจะได้ไปดูอย่างอื่นต่อเดี๋ยวไปตีบอสด้วยเดี๋ยวไปตีบอสได้ด้วยว่ะงั้นพอละไปเดี๋ยวพาไปดู หลังจากจับน้องเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอย่างหนึ่งที่เรียกว่าการอัพดาวก่อนที่จะไปตีบอสกัน นะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าการใช้น้องตีบอสเนี่ยทำอย่างไร ซึ่งน้องแม่งโหดจัด โหดจัดๆอ่ะเอ้ยเดี๋ยวแวะตีตรงนี้ให้ดูหนึ่งตัวเลยก็ได้มาไอ้วอลดอนเนี่ยเอาเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เหยื่อทางอารมณ์ <laughs> เหยื่อทางอารมณ์จริงๆตอนนี้เนี่ยคนในกิลด์ผมเขาก็เล่นกันอยู่นะมันมีคุย Discord ด้วยนะครับก็คือผมจะทำ Discord ไว้ให้แล้วก็มีห้องแชทแล้วก็ห้องแบบห้องไว้คุยกันได้ก็ถ้าเพื่อนๆมาเล่นกันก็ชวนกันมาแล้วก็มาคุยกันได้นะครับมีห้อง Dis ไว้ให้นะ ไอ้วอลดอนอยู่ไหนวะมีคนฆ่าไปแล้วแน่เลย มีคนฆ่าไปแล้วว่ะ จริงๆมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม แต่เหมือนจะมีคนฆ่าไปแล้ว ไม่เป็นไร อ่ะไป โถ ไม่มีเหยื่อทางอารมณ์ให้ลุยเลยครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องการอัพดาวก่อนเดี๋ยวพาไปตีบอสกัน เอาตัวไหนดี เอาไอ้นี่ไหมบอสแรดธรณีไหมแรดธรณีดีกว่าคือแรดธรณีเนี่ยเป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะครับทุกคนควรจะไปจับไว้ ด้วยเพราะว่าใช้ในการฟักไข่แล้วก็ใช้ในการขุดหินได้ดีในช่วงแรก แรดธรณีเอาไปผสมพันธุ์ฟักไข่เนี่ยมันจะได้ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวขุดหิน4เลเวล4ซึ่งใช้ในการขุดหินได้ดีเลยนะครับการขุดหินก็ค่อนข้างจำเป็นและสำคัญในเกมนี้นะครับ วาร์ปทีก็จอเล็กทีนะเพื่อนๆเอ้ยเฮ้ยเกม bug แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเกมใหม่ก่อนเกมหลุด มาครับกลับมาต่อกัน เมื่อกี้ก็คือเกมมัน crash ไปนะ คือก็ต้องอย่างที่บอกไปเนาะเกมแม่งก็ crash บ่อยเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาเอ้ย ชิบหายละ เบอร์รี่ไปไหนหมดวะ เบอร์รี่หมดแป๊บนึงนะ เบอร์รี่หมด เดี๋ยวขออนุญาต เบอร์รี่หมดว่ะ ให้น้องไปปลูกผักก่อนดิ เบอร์รี่หมด เดี๋ยวน้องก็ตายเอา planting มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ คือจะบอกว่านี่มีสิ่งนี้นะครับที่เรียกว่าโปเกมอนเทรนเนอร์ <laughs> มันคือนี่ มันคือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกัน นี่เลย อย่าลืมทำกันด้วย เดี๋ยวเรื่องฟักไข่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่องฟักไข่แล้วก็การทำเค้ก ยังไงให้ไม่จำกัด ปั๊มเค้กแบบไม่จำกัดเลย เดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าเทคนิคจริงๆต้องบอกว่าเกมเนี้ยเทคนิคมันแทบจะเหมือนกับ Palworld เลย ซึ่ง Palworld ผมเล่นมาไกลไง ก็เลยพอจะทราบเทคนิคที่มันเอามาปรับประยุกต์ใช้กับเกมนี้ได้ เดี๋ยวเรามาค่อยๆแชร์กันนะครับ ฝากติดตามกันด้วย นี่เลเวล16 นะครับ เลเวล16 เนี่ยจะปลดล็อกสิ่งนี้นะครับ ที่เรียกว่า Mira Training Center เอาไว้อัปเกรดดาวตัวละครนะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้อัปเกรดตัวละครเทพ แล้วก็ใช้กำจัดตัวละครที่ซ้ำนะครับ แต่ว่าถ้าตัวซ้ำเนี่ยมันจะมีวิธีอีกมากมายหลายอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปถัดไปนะ นี่ เห็นไหม อันนี้ผมก็จะอัปเกรดน้องนี่ น้องที่ผมอัพดาวไว้เนี่ยเห็นไหมครับ สังเกตนะครับ น้อง Blaze Hop หรือน้องแต่ละตัวเนี่ยอย่างตัวหมาก็ได้ ทุกตัวเลย ทุกตัวมันจะมีดาวเป็นของตัวเอง หมาตายอีก หมาตายอีกตรงนี้นะ อ๋อเนี่ย ดาวมันเต็มที่4ดาว ถ้ายิ่งดาวเยอะ stat จะยิ่งสูงและจะยิ่งเก่ง ดังนั้นในตัวน้องหนูกระโดดหรือ Blaze Hop เนี่ย มันเป็นตัวที่ใช้ตั้งแต่ต้นเกมยัน end game ดังนั้นเนี่ยอัพดาวได้ จริงๆมันต้องเลือกนิสัยก่อน คัดนิสัยเทพก่อนแล้วถึงค่อยมาอัพดาว แต่ว่าพอดีมัน การทำนิสัยเนี่ยมันยาก อัพดาวได้เลยก็ได้ ซึ่งดาวที่1มันจะใช้ตัวซ้ำ4ตัวในการอัพ ดาวที่2เนี่ยมันจะใช้ทั้งหมด16ตัวในการอัพ ให้สังเกตเลขตรงนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยผมใส่ไป1เห็นไหม1 2ถึงไหมเนี่ย ไม่น่าถึง ไม่น่าถึง ยังจับไม่ครบ3 4 5 6 7 8ต้องตัวเดียวกันนะ มันห้ามเอาตัวอื่นนะ9 10ไม่ถึงว่ะ11ขาด5ตัว ซึ่งไม่ได้ ก็เอางี้สอนวิธีอัพดาวเฉยๆแล้วกัน จริงๆอัพแค่ดาวเดียวก่อนก็พอนะ เพราะว่าเทคนิคในการตีบอสที่จะมาสอนกันวันนี้เลยก็คือต้องใช้ทั้งหมด3ตัวขั้นต่ำในทีมนะ ยิ่งเยอะยิ่งดีไอ้ Blaze Hop เนี่ย ผมจะใช้ทั้งหมด1 2 3 4 ไปเลย แล้วก็อีกตัวนึงใช้เป็นตัวขี่วิ่งเร็วเฉยๆก็คือน้องหมานะ มาเดี๋ยว4ตัวนี้เราไปดูกันแล้วเดี๋ยวผมพาไปลุย ไป เอาบอสตัวไหนดีเดี๋ยวเลงก่อน อ๋อเราจะไปนี่ใช่ไหม นี่ บอสตัวนี้ Terra Rhino ก็คือแรดธรณีไปครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าโหดแค่ไหน เพราะว่าต้องบอกเลยว่าโหดจัดเป็นเทคนิคในการตีบอสที่ผมใช้มาตั้งแต่ Power แล้วก็เพื่อนๆน้องๆ confirm มาเหมือนกันว่าเทคนิคนี้ดีครับพี่ ผมก็จัดเลยครับ มาแชร์ประสบการณ์กันนิดนึง ขึ้นมา เพราะว่าไอตัวน้องหนูกระโดดเนี่ย มันมีใน Power นะ <laughs> ตัวละครมันเหมือนกัน เทคนิคในการเล่นนะครับ ก็คือการตีบอสเนี่ย จริงๆอ่ะ ตัวเราเลเวลน้อย แต่บอสเลเวลเยอะเนี่ย อันเนี้ยสู้ได้ถ้าเกิดมีน้องหนูกระโดดน้องเบสฮอป เทคนิคเลยคือ1นะ ให้ทำหน้าไม้ไฟหรือหน้าไม้ไฟหรือหน้าไม้พิษมาก็ได้นะครับ เนี่ยสองอันเนี้ย ทำมาเผื่อไว้เพื่อติดพิษเฉยๆ ติดไฟเฉยๆ แต่ว่า damage จริงๆจะมาจากน้อง เกมหลุดละ ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีอีกรอบหนึ่งนะทุกคน อ่ะ มาครับทุกคนกลับมารอบที่3นะ เกมแม่งเด้งบ่อยมากไม่รู้เป็นไรนะวันนี้ มาต่อนะครับก็คือ damage หลักของการตีบอสเนี่ยก็คือมาจากตัวน้องนี่แหละนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำกันเลยก็คือ stat นะครับ เรื่องของ stat เนี่ยตรงนี้นะ เวลาเรา level up เราต้องอัพ stat ด้วย ซึ่ง stat เนี่ยผมจะแนะนำให้อัพเป็นพลังโจมตีและเลือด เอาเลือดให้มันเยอะระดับหนึ่งเพื่อที่ว่าเวลาเราโดนตีเราจะได้ไม่ตายไว การสู้บอสเนี่ยเราต้องยืนสนามให้นานนะครับเพื่อที่ว่าจะให้น้องออกไปสู้แล้วเราก็ทำ damage ไปเรื่อยๆ หรือยื้อระยะเวลาให้นานที่สุดเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ตายไวแล้วก็มีโอกาสในการที่จะจับบอสได้มากขึ้นนั่นเอง ส่วนน้ำหนักนี่ก็เอาไปแค่นิดเดียวพอผมเอาไปแค่ถึง 1,000 เห็นไหมเอาไปประมาณ4แต้ม ที่เหลือผมลง attack กับเลือดหมดเลย นะ มาทีนี้อาวุธที่ใช้ในการสู้ก็คือหน้าไม้เนาะอย่างที่บอกไปเพราะว่าถ้ามอนติดสถานะเนี่ยมันจะทำให้โอกาสในการจับมอนได้เยอะขึ้นด้วยนะครับทับมาสักอันหนึงเป็นหน้าไม้พิษหรือหน้าไม้ไฟก็ได้นะอันนี้แล้วแต่สะดวก นะครับ มาเดี๋ยวมาเล่นให้ดูกัน วิธีการใช้น้องหนูกระโดดเนี่ยเอ้ยแป๊บนึงกินอาหารก่อนหิว วิธีการใช้น้องหนูกระโดดก็คือเราจะต้องปาน้องออกมาก่อนนะเนี่ยปาน้องออกมา ฟึบ แล้วก็อย่าลืมนะต้อง craft อาวุธน้องก่อนนะเห็นไหมพอ craft อาวุธน้องเนี่ยมันจะมีให้กดปุ่มตรงนี้นะครับกด skill ซึ่งก่อนที่เราจะกดเนี่ยเราต้องเก็บอาวุธก่อน ใช้แค่มือเปล่านะครับให้ใช้แค่มือเปล่าเลย เพราะว่าจะให้น้องยิง ทีนี้เรากด skill น้องได้ละนี่ น้องจะขึ้นหัวมาครับ น้องจะถือปืนไรเฟิลนะ <laughs> ทีนี้ให้เรากดต่อยระยะไกลแบบนี้เลยนะ ต่อยระยะไกล แล้วเดี๋ยวน้องมันจะยิงให้กดค้างได้เลยนะ กดตีค้างนี่ ดูเลือดดิ ทุกคนดูเลือดบอสดิ เฮ้ยพอเอาเชี่ยตาย ตาย ตาย ตายเลย โอ้ยตายเร็วเกิน อันนี้ตายเร็วเกิน แต่ว่าอันนี้คือการฟาร์มบอสนะ เพราะว่าเราต้องฟาร์มบอสด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่เราจะต้องฟาร์มกับบอสเนี่ยมันคือไอ้นี่ Solar Dynasty Relic เป็นสิ่งที่เราจะได้จากการชนะบอส ย้ำว่าการตีบอสตายนะ ถ้าเกิดเราจับบอสมาเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้ มันจะไม่ค่อย drop ให้เราตีบอสให้ตายนั่นเอง อันนี้คือตายไวเกิน อ่ะเดี๋ยวผมพาไปล่าต่อดีกว่า เพื่อความมันดีไหม เดี๋ยวไปล่าต่อให้ดูว่าน้องโหดจริงแค่ไหน เพราะว่าต้องบอกเลยว่าน้องไม่โหดจริงนะ โหดจริงโหดจังนะครับ โหดจริงโหดจัง คือยิงขี้แตกอะอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยยิงขี้แตกมากอะ อ่ะ ไป เอาตัวไหนต่อดี นี่จริงๆต้องบอกว่าไทล่านี่ไอเทล่าเนี่ยมันเก่งนะ เป็นบอสที่เก่งนะครับ ก็มาจับกันด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปตีบอสต่ออีกตัวหนึ่ง เอาตัวเก่งเลยไหมล่ะ เดี๋ยวผมพาไปตีบอสนกน้ำแข็งเลยตัวเก่งเลย นี่ บอสนกน้ำแข็งคือตัวนี้ ซึ่งผมไปตีมารอบนึงเนี่ย เห็นไหมเลเวล 55 นะครับฟรีเซอร์ ซึ่งผมตีมันตายไปแล้ว ด้วยน้องหนูกระโดดนี่แหละ ให้มาพิสูจน์ความแข็งแกร่งกัน อ่ะ ไปเลย แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเพื่อนไม่น้อยอย่ามานะ เพราะว่ามันเนี่ยมันมาปุ๊บมันจะเจอเยอะ เจอเยอะหมายความว่ามันจะเจอเยอะมาก เราต้องหนีก่อน แล้วก็ถ้าใครจะมาเขตน้ำแข็งเนี่ย จะต้องมีเสื้อกันหนาวก่อน เอ้ย มันตายอยู่มันยังไม่เกิด มันยังไม่เกิดทุกคนยังไม่เกิดงั้นเดี๋ยวไปตัวอื่นก่อน ยังไม่เกิด ยังไม่เกิด เดี๋ยวไปตัวอื่นก่อน เพราะมันยังไม่เกิด เดี๋ยวนึงนะ เดี๋ยวขอวางก่อน เดี๋ยวผมพาไป เอาตัวนี้แทนแล้วกันนะ เอาเลเวล44 Moon Hunter แทน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมทำจอใหญ่ให้ โอ้ย อ่ะ <laughs> มาละ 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 ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะทุกคน <laughs> มา เดี๋ยวเราไปตีตัวนี้กันนี่ Moon Hunter นะครับ คือต้องบอกว่า Moon Hunter เนี่ยเป็นตัวเลเวล44 ที่ผมเล็งอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวไปจับกัน ไป นี่ จะเป็นบอสใน dungeon คือถ้าเป็นบอสใน dungeon เนี่ย มันจะใช้กุญแจด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้ครบเลยแล้วกันเนาะ รอบรู้เรื่องของการตีบอสเห็นไหม มันจะใช้กุญแจ dungeon ในการเล่นด้วย ดังนั้นถ้าเพื่อนจะมาจับบอสในดันเนี่ย แนะนำว่าต้องเลือกตัวที่ดี ตัวที่มันเก่งๆ เดี๋ยวไว้ผมทำ list มาแชร์กันทีหนึ่ง นี่ Moon Hunter นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสู้ Moon Hunter กันว่าไหวไหม เทคนิคก็คืออย่างที่บอกนะ ให้เอาน้องมา4สัก4ตัว เอาแค่นี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะเล่นกันไปเรื่อย วิธีเอามา4ตัวเพราะอะไร เพราะว่าใช้ skill เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะ delay เราก็ปาตัวที่2ออกมาแล้วก็ใช้ต่อได้เลย เดี๋ยวมาดูกัน ไป เนี่ย ปุ้มปัง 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 แค่นี้ก็ครึ่งหลอดละ ปุ้มปัง ตัวหนึ่งหมดละ ตัวที่2 ตัวที่2มา อย่าลืมดอนโหลดกันด้วยนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวตายนะ เนี่ย ตัวที่2มา ปุ้มปัง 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 คือต้องบอกว่าแม่งโกงจัดนะ โกงจัดเลย และถ้ายิ่งเราอัพ Attack เยอะนะ ต้องบอกว่าจะยิ่งแรงนะ มันจะแรงตาม Attack ของตัวละครด้วยนะครับทุกคน เอ้ย หลบก่อน หลบก่อน เดี๋ยวตาย อย่าลืมหลบกันนะทุกคน หมดละ ตัวที่ เอ้ย มันอยู่ตูด มันอยู่ตูด หลบก่อน ตัวที่5 ตัวที่4มา ตัวที่4มา คือต้องอัพเวลด้วย แล้วก็ อัพดาวด้วย โอ้ยโอ้ยหลบหลบหลบเราจะไม่โดนตีเลยนะ แบบ perfect dodge เอายิง เอาเฮียยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ทำไมอ่ะ เฮ้ยแหลกแหลกแหลกกว่าวะ งานหยาบแล้วงานหยาบแล้วแหลก เมื่อกี้เหมือนจะแหลกทุกคน งั้นผมต้องเอาธนูไฟมายิงหน่อย เนี่ยเอาธนูไฟธนูพิษมาเผื่อด้วย เพราะว่าเผื่อใช้ฉุกเฉิน ฉุกเฉินแบบเนี้ย นะฉุกเฉินแบบเนี้ย เอามาเผื่อกันด้วยนะ คือไม่ต้องใช้ปืนเลยก็ได้เอาจริงๆเพราะว่าผมจนถึงเวล40นะผมยังไม่ใช้ปืนเลยนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหี้ย มาดูว่าไหวไหม เพราะว่าบอสเวล44นะ หมาตายแล้ว เฮ้ย ยังไม่ได้อีกอะ ไม่ถึง skill น้องยังไม่ได้อีก รอก่อนนะ เฮ้ย น้อง น้องกลับมาดิ เนี่ยการใช้หน้าไม้เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร cooldown ในการใส่ลูกดอกอยู่นะ ผมพลาดที่ไอ้2ตัวนั้นแม่งตายไป คือจริงๆเนี่ยน้องจะไม่ตายเลยนะ น้องจะไม่ตายเลยจริงๆแล้วอะ อันนี้คือพลาดเอง 30วิยัง อุ้ยอุ้ยโอ้โห โดนอะไรวะเนี่ย แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวตายห่า ได้ละได้ละน้องมาน้องมา อ๋อนึงลืมเก็บต้องเก็บปืนนะคือถ้าใช้น้องยิงรัวๆให้เก็บอาวุธนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้หน้าไม้อยู่เนี่ยน้องจะไม่ยิงรัว มันจะยิงเฮียดอกโอ้ยเฮียตาย ตายครับอันนี้ตาย อันนี้คือตาย อันนี้คืออ่อน หลบไม่ทันเองเอาเป็นว่าเทคนิคให้เอาเข้ามานี้แล้วกันแต่ว่าจริงๆนะน่าจะจับได้นะตัวเนี้ยเพราะว่าเมื่อกี้เกือบละเดี๋ยวไว้ผมมาจับเองแล้วกันก็ถ้าใครดูจนจบฝากกดไลค์ก็ตามต่อไปด้วยนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมนะครับวิธีการอย่าลืมไปทำกันด้วยนะเวลาตายก็อย่าลืมเกิดกันด้วยนะ แล้วก็ patch ใหม่เวลาตาย monster เนี่ยเราที่เราจับมาเนี่ยมันจะไม่ drop ละ ก็คือเราสามารถที่จะเกิดใหม่ได้เลยและนี่ก็คืออีกหนึ่ง bug นะครับที่แม่งเกิดไม่ได้แล้วกูจะเล่นยังไงล่ะเนี่ย ต้องออกเข้าใหม่ นะ เอามาเนี้ยทุกคนฝากกันต่อไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใน part ถัดไปนะครับเดี๋ยวมาแนะนำเทคนิคกันต่อกับเกมนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับใครสนใจที่เล่นเซิร์ฟกิลก็ กดเข้าร่วม member เป็นสมาชิกของช่องแล้วก็กดจอยที่ Discord ได้เลยผมจะแปะวิธีการไว้ที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับอีก16ที่เท่านั้นนะเต็มแล้วมันเต็มเลยด้วยนะครับทุกคนใครมาก่อนได้ก่อนด้วยแล้วก็ช่วงนี้คนเล่นเยอะอยู่อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากสวัสดีครับ